สวัสดีนะครับ วนอุทยานน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นหรือว่า จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาเที่ยวชมน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ แต่ก่อนน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ชื่อว่าน้ำตกตาดโตนนะครับ ซึ่งอยู่ในความดูแลของสภาตำบลนะครับ ร่วมกับผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นนะครับ ได้เข้ามาดูแลนะครับ แล้วก็ พอเห็นว่าน้ำตกสวยงามนะครับ เป็นที่ ชื่นชมของชาวบ้านทั่วไปนะครับ ก็เลยส่งเรื่องไปยังกรมป่าไม้นะครับ ซึ่งกรมป่าไม้ก็ได้ออกมาสำรวจเพื่อที่จะ จัดตั้ง แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากน้ำตกตาดโตนว่าน้ำตกบ๋าหลวง ซึ่งน้ำตกตาดโตนนะครับ ก็จะไปซ้ำกับที่ชัยภูมินะครับ ก็เลย เปลี่ยนชื่อเป็นน้ำตกบ๋าหลวง นะครับ แล้วก็ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำหรับน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ตั้งอยู่บ้านโคกล่าม หมู่ที่ห้า ตำบลห้วยยาง อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งการเดินทางจากขอนแก่นมานะครับ ก็จะ มีระยะทางประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งน้ำตกบ๋าหลวงของเรานะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะสามารถมองเห็นน้ำตกเลย ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือว่าคนชรานะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ก็สามารถที่จะ มาเที่ยวชมน้ำตกบ๋าหลวงของเราได้ ซึ่งน้ำตกบ๋าหลวงของเรานะครับ ก็จะมีสถานที่เด่นๆ ที่จะ ให้กับนักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมนะครับ ก็คือ บริเวณน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ซึ่ง บริเวณน้ำตกบ๋าหลวงนี่ก็จะมีความสูงประมาณ สิบ เมตรนะครับ ซึ่ง ก่อนที่น้ำตกจะไหลลงสู่น้ำตกนะครับ ก็จะเป็นลานหินเป็นบริเวณกว้างนะครับ เหมาะที่จะให้กับนักท่องเที่ยวเล่นน้ำนะครับ ได้อย่างสนุกสนานนะครับ ส่วนแห่งที่สองก็จะเป็นน้ำย้อยนะครับ ซึ่งน้ำย้อยนะครับก็จะ มีความสูงประมาณนะครับ เจ็ดเมตรนะครับ ก็จะมีแอ่งด้านล่างนะครับ น้ำก็จะใสสวยงามมากนะครับ บริเวณน้ำย้อย ส่วนแหล่งที่สามก็จะก็จะเป็นนะครับลานบาหลวงนะครับ ลานบาหลวงก็จะอยู่ด้านบนของน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ สำหรับคำว่าบาหลวงนะครับ ก็จะหมายความว่าเป็นที่ราบหรือว่าที่ลุ่มนะครับ อยู่บนเชิงเขานะครับ คำว่าบาหลวงนะครับ ส่วนอีกแห่งหนึ่งนะครับ แห่งที่สี่ก็ จะเป็นอ่างนางลอยนะครับ อ่างนางลอยนะครับ ก็จะ เป็นธารน้ำนะครับ ไหลมาตามซอกหินนะครับ ลานหินนะครับ ก็จะมีแอ่งสองสามแอ่งนะครับ รองรับน้ำนะครับ ซึ่งความกว้างนะครับ ก็จะประมาณ สี่ เมตร ความยาว หก เมตร ความลึกของอ่างนางลอยก็จะประมาณ สอง เมตรนะครับ นักท่องเที่ยวก็สามารถเที่ยวชมได้นะครับ แล้วก็ทางน้ำตกของเรานะครับ ก็ยังจะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ เพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ ได้ ศึกษานะครับหาความรู้ในเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ซึ่งระยะทางก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ ใช้เวลาเดิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับการเตรียมการเดินทางเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็จะ มีเจ้าหน้าที่พาพาเดินนะครับ ก็จะไม่ให้ออกจากนอกเส้นทางนะครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวอาจจะที่ไม่เคยมานะครับ อาจจะพลัดหลงเข้าไปป่าลึกนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมีเส้นทางให้เดินศึกษาธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภูมิประเทศนะครับ ภูมิประเทศก็จะเป็นลักษณะ เชิงเขานะครับ สลับทุ่งหญ้านะครับ ก็จะ มีป่าอยู่สามประเภทสามชนิดนะครับ มีป่าดิบแล้งนะครับ ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังนะครับ ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดขอนแก่นหรือว่าใกล้เคียงนะครับ มาเที่ยวชมน้ำตกบ๋าหลวงของเราได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ ที่มาเที่ยวชมน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ